สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียง สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันกับอาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่า ด้วยถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า ความกล้ามีคุณค่าอย่างไร ผู้ฟังทุกท่านครับ มนุษย์เราหากปราศจากความกล้า ความก้าวหน้าจะไม่ปรากฏนะครับ หากมีความกล้ามากเกินไป ย่อมเสียหายจากความประมาท เผลอเลอพลั้งเผลอ แต่หากมีความกล้าในลักษณะที่เหมาะสม จะสร้างความเชื่อมั่น ความรู้สึกศรัทธา น่านับถือ เกิดความนิยมชมชอบ ความกล้ามักอยู่เคียงข้างกับความรับผิดชอบครับ คนที่มีความกล้าหากเสริมสร้างด้วยการมีคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และจรรยาบรรณ จะพบกับความเจริญ การเติบโต จะประสบความสำเร็จ และเหนือสิ่งอื่นใดจะเป็นคนคุณภาพของสังคม แต่ก็มีให้เห็นมากมายในสังคมนะครับ ที่มีความกล้าที่เกินงาม มากจนเกินไป สิ่งที่ตามมาก็คือภาพลักษณ์ที่เสียหาย ความรู้สึกที่สั่นคลอน การไม่ยอมรับกันในสังคม แต่ถ้าหากว่าเราสามารถบริหารจัดการดูแลความกล้าของเราให้อยู่ในขอบเขต ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ที่จะเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมได้แล้วแล้วก็ ความกล้าในลักษณะแบบนี้จะมีคุณค่าอเนกอนันต์ครับ ฉะนั้นโลกของเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวัน ความกล้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าที่จะเข้ามาในชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ที่ประสบความสำเร็จทุกคนนั้นพึงจะมี ฉะนั้นครับไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เสริมสร้างความกล้าอย่างมีคุณธรรม เพื่อเสริมส่งสิ่งดีสู่สังคม เป็นคนดีที่มีแต่คนพูดถึง ในวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ